ก็นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะที่ประเทศสมาชิกอาเซียนได้ร่วมกันประชุมสุดยอดนะคะอาเซียนครั้งที่ 26 นะคะซึ่งก็จะได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาต่างๆโดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจด้วยนะคะมาดูในเรื่องของปัญหาการค้ามนุษย์กันบ้างค่ะรองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะกำชับเจ้าหน้าที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะเร่งปราบปรามการค้ามนุษย์สร้างความเชื่อมั่นให้แก่สหภาพยุโรปแก้ไขปัญหาในเรื่องของใบเหลืองสินค้าประมงด้วยค่ะพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติประชุมร่วมกับนายพินิจหานพาณิชย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อมอบแนวทางการป้องกันและการปราบปรามการค้ามนุษย์ รองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าได้กำชับให้เจ้าหน้าที่บูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งก็จะส่งผลต่อการจัดระดับความรุนแรงของปัญหาการค้ามนุษย์ในประเทศไทยให้ลดลงรวมถึงการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่สหภาพยุโรปเพื่อแก้ไขปัญหาใบเหลืองสินค้าประมง ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการกล่าวว่าได้ตั้งคณะทำงานออกตรวจสอบการลักลอบใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายและปัญหาการค้ามนุษย์ในกิจการประมงทะเลและกิจการที่เกี่ยวเนื่องตามนโยบายของรัฐบาลพร้อมขอความร่วมมือสถานประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมกิจการบริการต่างๆให้ปฏิบัติตามกฎหมายเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ประเทศไทยเตรียมความพร้อมระบบแรงงานรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
เดิมนะคะเรามักจะได้ยินคำพูดที่บอกว่าโปลิสจับขโมย แต่ว่าคราวนี้ค่ะเป็นเรื่องของโปลิสจับตำรวจหรือว่าตำรวจจับตำรวจด้วยกันเองค่ะโดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ค่ะ
4 ติดตามความคืบหน้าคดีที่ตำรวจหนองคายนะคะจับตำรวจอุดรธานีที่จับชาวลาวเรียกค่าไถ่ค่ะเบื้องต้นนะคะให้ออกจากราชการทั้งหมดพร้อมกับย้ำว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดค่ะ จากกรณีที่พลตำรวจตรีชูรัตน์ปานเง่านะคะผู้ บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายค่ะนำกำลังตำรวจหนองคายพร้อมกับผู้เสียหายชาวลาว เข้ารวบตัวรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนจังหวัดอุดรธานีพร้อมพวกที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอีก6คนและตำรวจอาสาอีก2คนรวมทั้งหมด8คนด้วยกันนะคะขณะรอรับเงินค่าไถ่ตัวชาวลาว2แม่ลูกในเขตเทศบาลเมืองหนองคายเหตุเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมาค่ะความคืบหน้าล่าสุดค่ะพลตำรวจโทบุญเลิศใจประดิษฐ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 เดินทางไปติดตามความคืบหน้าของคดีด้วยตนเองที่สถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคายโดยได้สอบถามเบื้องต้นกับผู้ต้องหาทั้งหมดได้คำตอบค่ะว่าเป็นการขยายผลการจับกุมคดียาบ้าจากจังหวัดอุดรธานีแล้วก็ขอให้การในชั้นศาลอย่างไรก็ตามนะคะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ก็ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวภายหลังพูดคุยกับผู้ต้องหาและชาวลาวที่ถูกเรียกค่าไถ่ โดยท่านบอกว่าคดีนี้ได้รายงานให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทราบแล้ว โดยได้กำชับว่าให้เป็นไปตามขั้นตอนถูกผิดอย่างเด็ดขาด ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานเข้ามาว่าตำรวจอุดรธานีกลุ่มนี้ล่ะค่ะ มีพฤติกรรมลักษณะดังกล่าว จนกระทั่งมาเกิดเหตุขึ้น ถือว่าเป็นตำรวจที่ทำความผิดเสียเอง ซ้ำยังไม่ให้ความร่วมมือในการสอบสวนด้วย แล้วก็อ้างว่ามาขยายผลการจับกุมนั้น ซึ่งเรื่องที่ตำรวจที่ถูกจับได้อ้างนั้นไม่น่าเชื่อถือเนื่องจากไม่ได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบก่อนค่ะ หลังจากนี้จะตั้งคณะทำงานของตำรวจภูธรภาค 4 มาสอบสวน เนื่องจากเป็นคดีที่ตำรวจจังหวัดหนึ่งจับตำรวจอีกจังหวัดหนึ่งเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงข้อครหา เบื้องต้นค่ะได้สั่งการให้ตำรวจทั้ง 6 นายออกจากราชการไว้ก่อน ส่วนจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมหรือไม่ต้องสอบปากคำอีกครั้ง ซึ่งที่ผ่านมาค่ะตำรวจภูธรภาค 4 นั้นต้องยอมรับว่ามีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีนัก โดยเฉพาะตำรวจที่จังหวัดอุดรธานี ที่เพิ่งมีเหตุการณ์ยิงพระบัณฑิตทำให้ต้องเร่งแก้ไขภาพลักษณ์ของตำรวจในสายตาประชาชนให้ดีขึ้นค่ะ